ดีเหลือเกินช่วงปลายยกแล้วนะครับหมัดหนึ่งสองหล่นไปบ้างครับ
ไปหนักแต่แรงเหมือนเดิมครับต่อยขวาก็เต็มหน้าอกครับฟลุกน้อย
นี่จะไปกดดันฝั่งตรงข้ามทันทีครับโอ้ยแม่แข้งซ้าย
โอ้โหสายหนักสายแน่นเหมือน
ยกบังบ้างครับนี่ครับเอาแล้วครับแข้งขวาอู้แต่ว่า
วังนะครับนอกจากเข่าแล้วยังมีศอกครับโอ้โหเวียงฟลุกน้อยก็ต้องเดินกดดันครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ฟลุกน้อยก็ยังเดินเข้ามาครับโอ้ยศอกครับเต็มๆครับ ดามกอดล็อกไว้ครับฟลุกน้อยชิงตีก่อนดามยกคืนฟลุกน้อยตีคืนโอ้ตอนนี้ครับพัวพัน
เดินต่อเลยครับฟลุกน้อยโอ้ยแม่หมัดแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายตามครับ โอ้อาวุธทีเด็ดแรกแล้วนะครับเป็นไงเป็นกันแล้วครับตอนนี้ จะน็อกจะนับเนี่ยมาได้เลยครับดามนี่ก็ยังมีได้แม่น เดินไปแม่นลูกโอ้โดนมันล่วงเลยครับแม่โดนแข้งตามอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับหนึ่งนับมาแล้วครับ
ก็คงรู้แล้วครับว่าดามฟื้นครับค่อยๆตามเข้าไปตามไปซ้ำครับไม่รีบครับเอ้าหมัดขวามาบ้างครับดามทั้ง3เสียง
เอาแล้วครับแม่เกมเนี่ยยังไม่ออกได้เยอะกว่าด้วยนะครับ26-25ครับ อาวุธเนี่ยยังหนักอุ้ยจังหวะก้านคอ มีหมัดด้วยครับดาม กดดันแน่เอาครับแข้งซ้ายครับเอาซ้ายไม่ได้อยู่วงในหรือว่าอยู่ใกล้ๆอุ้ยมีหมัดครับขวาดีเหลือเกินช่วงปลายยกแล้วนะครับหมัดหนึ่งสองหล่นไปบ้างครับ
1เสียงนะครับมาดูคะแนนรวมครับเสมอกัน28-28 2เสียงและเป็นฟลุกน้อยนำ29-27 1เสียงครับอ้าวล้มลงไปทั้งคู่
โอ้ยกนี้นี่ถ้าใครได้แต้มไปยกต่อไปก็ถือว่านะครับ โอ้ดูฟลุกน้อยแม่พอเข้าไม่ติดโดนซ้ายครับ อย่ายุบอย่าย่นนะครับแม่เพราะว่าดามเนี่ยเริ่มจะยืนได้อีกแล้วครับนี่ครับแข้งซ้ายเอาแม่เหมือนจะเข้ม
ฟลุกน้อยเข้าไปครับเจ็บเอาโดนหมัดขวาครับเท่ากับดามนำอยู่2-1เสียงครับโหรับรองครับชนะแน่นอนครับโอ้โหเข้ามาครับโดนฮุก เดินเข้าหาโอ้โหฮุกขวาครับแต่ว่ามันยังโดน ดามขยับเตะครับเตะซ้ายโอ้หลุดครับเจอแข้งขวาของฟลุกน้อย
น้อยก็คือไม่ปะทะหรอกครับ17นะครับ เป็นชัยชนะด้วยเสียงข้างมาก ไปที่มุมแดงนะครับดามพรัญชัยรักษาแชมป์ไว้ได้ครับอีกครั้งหนึ่งครับ แม้ว่าจะโดนนับนะครับแต่ว่าก็พยายามประคองตัวแล้วก็ดีกว่านะครับในช่วงท้ายๆ เรี่ยวแรงเนี่ยดีกว่าครับสุดท้ายนี่ก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ไว้ได้เป็นครั้งที่2นะครับสำหรับดามพรัญชัยครับ และรับเงินรางวัลโบนัสครับ